คนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงเป็นระยะเวลานานๆแล้วไม่ทำการรักษาหรือว่าไม่รับการรักษาเลย จะมีผลต่อร่างกายยังไงบ้าง สวัสดีค่ะพบกับป้าปออีกครั้งนะคะในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะ วันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่าคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะบางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลยแล้วก็ไม่ยอมรับการรักษา โดยเหตุผลว่าฉันยังสบายดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่นะ ทำไมจะต้องรักษาด้วยเอายาเข้าร่างกายมันจะมีผลทำให้ร่างกายเป็นโน่นนี่นั่น ค่ะบางคนก็เข้าใจแบบนั้นนะคะแต่วันนี้เราลองมาฟังนะคะว่า ถ้าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วไม่รักษาเป็นระยะเวลานานๆมันจะมีผลกับร่างกายอยู่6เรื่องนะคะ อันที่1เลยก็คือมันจะเกิดความเสื่อมสภาพของหลอดเลือดค่ะ โดยเฉพาะหลอดเลือดของสมองหลอดเลือดของตาหลอดเลือดของไต แล้วก็หลอดเลือดหัวใจนะคะ จะทำให้หลอดเลือดเสื่อมลงโดยเฉพาะหลอดเลือดเล็กๆนะคะ ก็จะมีผลทำให้เกิดโรคต่างๆของระบบเหล่านั้นนะคะ อันที่2นะคะก็คือ ทำให้หลอดเลือดสมองแตกค่ะถ้าเป็นความดันโลหิตสูงมากๆหลอดเลือดมันแตกมันก็จะทำให้มีผลต่อร่างกายนะคะถ้าแตกในสมองซีกขวาก็จะมีผลต่อร่างกายซีกซ้ายนะคะทำให้อัมพาตซีกซ้าย ถ้ามี หลอดเลือดสมองทางซีกซ้ายก็จะทำให้อัมพาตทางซีกขวา หรือว่าถ้าหลอดเลือดที่มันใหญ่สักหน่อยแตกโป๊ะเลย ก็มีเลือดออกแล้วก็มากดก้านสมองทำให้หายใจไม่ได้หยุดหายใจก็ทำให้เสียชีวิตได้นะคะ อันที่3ก็คือถ้าความดันโลหิตสูงมากๆแรงดันเลือดแรงๆก็จะทำให้เป็นโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ เพราะว่าหลอดเลือดสมองเส้นเล็กๆมันก็จะแตกหรือว่าตีบตันไปนะคะถ้าหลอดเลือดหัวใจนี่มันก็ยังเหลืออีกหลายเส้นที่จะมาเลี้ยงแต่ว่าโดยรวมก็คือหลอดเลือดที่เคยมาเลี้ยงตรงนี้ตรงนั้น มันก็แย่ลงสูบฉีดเลือดไม่ได้หรือว่าแตกไปอาศัยเพื่อนก็ได้น้อยนะคะก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ อันที่4ก็คือทำให้ไตวายเรื้อรังได้ค่ะ อันที่5นะคะก็คือทำให้หัวใจโตค่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจจะต้องทำงานหนักเพื่อจะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆแล้วการที่แรงดันเลือดเข้ามาแรงๆหัวใจก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นกล้ามเนื้อหัวใจหนาขึ้นหัวใจก็โตขึ้นค่ะ อันที่6นะคะ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจหนาขึ้นแล้วก็เกิดหัวใจล้มเหลวหัวใจวายเสียชีวิตได้ค่ะ โรคความดันโลหิตสูงนี่เป็นฆาตกรเงียบนะคะโดยเฉพาะคนที่ไม่มีอาการโดยรวมก็คือโรคความดันโลหิตสูง ทำให้อวัยวะต่างๆล้มเหลวโดยที่ไม่มีอาการ กว่าจะแสดงอาการหลอดเลือดของที่ต่างๆก็เสียหายไปมากแล้วไม่สามารถจะบำบัดรักษาให้กลับคืนมาได้ การละเลยหรือการตรวจพบแล้วไม่สนใจที่จะรักษา เพราะว่ายังสบายดียังแข็งแรงดีไม่มีอาการอะไร ยังทำงานได้ประกอบอาชีพได้ทำไมต้องรักษา หลายคนก็คิดแบบนั้นนะคะ แต่ว่าในระยะยาวมันจะมีโทษต่อร่างกายอย่างมากมายเลยค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมไปรักษานะคะ ไม่ว่าท่านจะมีอาการหรือไม่มีก็พบแพทย์ดีกว่านะคะ อาจจะแค่ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมท่านก็ดีขึ้น หรือกินยาไปสักระยะหนึ่ง หรือต้องใช้ยาตลอดชีวิตก็อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะป้าปอก็เตือนมาด้วยความเป็นห่วงค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาสาระดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ